พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ช่วงนี้พวกเราต้องใจเย็นกันให้มากที่สุด เพราะว่า สถานการณ์ต่างๆในเวลานี้ เสียงไม่ได้ยิน ผมเรียนกับพี่น้องว่าเสียงได้ยินไหมครับ เอาปรับปรับเสียงหน่อยปรับเสียงหน่อย <laughs> เราทดสอบ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในสถานการณ์ณขณะนี้ คนเสื้อแดงต้องตั้งหลักตั้งสติ ให้มากที่สุด และเป็นเรื่องของการทายท้า ว่าเราจะพา ประเทศ พาระบอบประชาธิปไตย ให้พ้นจากวิกฤตนี้ได้อย่างไร ขอแจ้งเรื่องแรกก่อนว่า เดิมทีนัดหมายกับพี่น้อง ว่าวันนี้จะนำเงินไปฝากธนาคารออมสินในตอนเที่ยง แต่หลังจากฟังที่บอร์ด ของธนาคารออมสินเขาแถลง ผมตัดสินใจเลยว่าไม่ฝากแม่งมันดีกว่า เพราะเขาแถลงชัดเจน ว่าขอเงินกู้คืนกลับ จากธกส พนักงานธนาคารออมสิน ใส่ชุดดำ ประท้วง ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนเหล่านี้สามัคคีใจดำ กับพี่น้องชาวนา ต้องการเล่นงานนายกยิ่งลักษณ์ จึงขาดความเป็นมนุษย์ เหมือนสัตว์ร้ายเข้าไปสิงร่าง ต่อมาก็ถามว่า แล้วเราจะไปฝากธนาคารไหน มันพึ่งไม่ได้สักธนาคาร ธกสเนี่ยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ผมฟังกรรมการผู้จัดการใหญ่แถลง ก็พึ่งไม่ได้อีกนั่นแหละ เขาอธิบายความว่า จะเอาเงินเฉพาะ ที่กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง ส่งมาให้เท่านั้น จึงจะจ่ายเงิน ในมาตรการจำนำข้าวให้กับพี่น้องชาวนา แปลความกันว่าเราเงินไปฝาก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ก็สูญเปล่า เขาก็ไม่ได้เอาเงินมาให้พี่น้องชาวนา แล้วถามว่าจะทำอย่างไร ตอบกับพี่น้องว่า ก็จะได้จำกันเอาไว้ ธนาคารไหนมันจากแสดงตัวชิบหาย ก็ขอให้มันชิบหายสมใจ เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงนั้น มีปีศาจเฒ่าบางตัว เข้าไปแทรกแซงกิจการสองธนาคาร แล้วก็เสร็จแล้ว ให้บรรดา นกหวีดที่อยู่ในสหภาพ ออกมาเคลื่อนกดดัน เพราะพวกนี้คิดเพียงแค่ว่า ถ้าชาวนาไม่ได้ตังค์ ยิ่งลักษณ์ก็เป็นนายกต่อไม่ได้ แต่มันไม่ได้คิดว่า ชาวนาไม่ได้ตังค์ชาวนาเขาจะตายกันอย่างไร จึงเป็นการสามัคคีใจหมากันทั้งขบวน ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่าเพิ่งไปฝากอะไรทั้งนั้น ไม่มีความหมายใดๆก็ตังอยู่ที่ใครก็อยู่ที่คนนั้น เพราะมันชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไม่มีใคร ที่จะสนใจความทุกข์ของพี่น้องชาวนา แต่ปากก็จะพร่ำบ่น ว่าเห็นใจชาวนา ทั้งที่มันเป็นการฆาตกรรมชาวนา ประเด็นต่อมา พี่น้องคงจะแลเห็นกันว่าปปช ให้นายอภิสิทธิ์ไปให้การ กล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ได้ แต่ปปช ไม่ดำเนินคดีในการระบายข้าวสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ คือเรียกมาให้การเล่นงานยิ่งลักษณ์ได้ แต่ไม่สามารถเรียกมาเพื่อดำเนินคดีนายอภิสิทธิ์เหมือนที่ทำกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าพูดเรื่องสองมาตรฐาน อย่าได้พูดเรื่องความยุติธรรมอย่าได้พูดเรื่องความไม่มีอคติ ไม่มีใครเชื่อ และก็ไม่ใช่กรณีแรก หลายกรณีด้วยกัน อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ทุจริตการขายยางพาราปปช.ก็ปล่อยจนคดีขาดอายุความ บรส ก็ปล่อยให้หายนะประเทศรับผิดชอบ ทุจริตสร้างโรงพัก มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า เขาต้องการเร่งเกม จึงไม่ได้แปลกใจว่าทำไมกกตจึงกำหนดวันเลือกตั้ง ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เพราะเขาต้องการให้ปปช มีเวลาหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิบห้า วัน หลังจากนั้น ก็จะทอดยาวไปให้สวที่มาจากการแต่งตั้ง ในระหว่างนั้นก็จะเล่น สามร้อยแปดบวกสอง แล้วก็ไปถอดถอนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี และสสสวทั้งหมด บรรยากาศที่เขาเตรียมการกันมานั้น เขาคิดว่าคงจะดำเนินการกันได้ ในส่วนของสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องคงจะแลเห็นว่า ได้มีกองกำลังติดอาวุธชัดเจน ยุทธวิธีที่ปฏิบัติเมื่อวานนี้ เหมือนกับการปฏิบัติการเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การไปอยู่ตึกที่มุมสูง สิบ เมษาไปอยู่บนตึกโรงเรียนสตรีวิทยา ก็มีการปฏิบัติการอย่างเดียวกัน เหมือนกับเมื่อวานนี้ไปอยู่ที่ตึกการบินไทย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ภาพที่คุณหมอเหวงนำมาฉายนั้น อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในภาพข่าวกันทั้งโลก เห็นอย่างชัดเจนว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ ถูกโยนระเบิดใส่ ภาพชัดเจน สุเทพเทือกสุบรรณ ขึ้นเวทีปราศัยเมื่อคืนนี้ บอกว่าตำรวจทำระเบิดหล่นเอง แล้วท้ายที่สุด เมื่อภาพมันฟ้องชัดเจน ต้องให้ลูกเลี้ยง นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ ออกมาแถลง ยอมรับผิดเอง ว่าตัวเองเตรียมตัว เตรียมข้อมูลให้กับนายสุเทพ ผมเรียนกับพี่น้องว่า มันเป็นการจงใจ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเหยื่อ การเข้าไปนี่นะครับเพื่อขอพื้นที่คืน ด้วยกระบองนั้น อีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธครบมือ มันชี้ให้เห็นชัดเจนว่า มันไม่ได้มีเรื่องสันติวิธี ผมเรียนกับพี่น้องว่า สิ่งที่พี่น้องคนไทยจะทำได้ในเวลานี้ นั่นคือการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าให้เขาได้เสียฝัน เหมือนเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหตุการณ์ เจ็ด ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกเหยียบย่ำกันแบบนี้ เราจัดงานความจริงวันนี้ที่ราชมังคลา วันนั้นร้องแต่เพลงม้าตำรวจ เพราะต้องการให้ กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าได้ยอมแพ้คนชั่วอย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ และขอเรียกร้องว่า ทางสรสนั้น ต้องให้กำลังใจ และถ้าเกิดเหตุการณ์อะไร ต้องประกาศรับผิดชอบแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมเป็นร่วมตายกัน ให้มันรู้สิครับว่าระหว่างตำรวจบวกกับรัฐบาลบวกกับประชาชนแค่ปราบคนชั่วอย่างสุเทพเทือกสุบรรณนั้นมันแพ้ให้มันรู้ไป หลายคนอธิบายว่า ได้มีกองกำลังติดอาวุธเป็นทหารหรือไม่ ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนเสื้อแดงเขาผ่านการต่อสู้กันมามากมาย เราเห็นใจในชะตากรรมเมื่อวานนี้ เพราะการขอคืนพื้นที่ถ่ายทอดโทรทัศน์ ท้ายที่สุดนี่นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกกระทำ และก็ภาพนี่นะครับ ของกปปสที่ใส่เสื้อธงชาติ ที่คุณหมอเหวงฉายเพิ่งตะกี้นี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า กระสุนได้มาจากทิศทางของผู้ชุมนุมกันเอง ถามว่าทำไมต้องยิงคนนี้ ก็ตอบว่าเขาใส่เสื้อธงชาติ เพื่อต้องการอธิบายความว่าเห็นไหมคนใส่เสื้อธงชาติยังถูกฆ่ากันเลยถือว่าเป็นการทำในหน้าที่บังเอิญว่าโลกไซเบอร์โลกสมัยใหม่นั้นได้บันทึกไว้อย่างชัดเจน ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้ เขาต้องดำเนินการทุกวิธี เขาคิดว่าจัดการองค์กรอิสระได้แล้ว จัดกองกำลังอาวุธได้แล้ว มีภูมิต้านทานอย่างครบถ้วน และคิดว่าเขาจะชนะ ผมอยากจะบอกไปยังสุเทพเทือกสุบรรณ และข้างหลังของสุเทพเทือกสุบรรณ ให้จำปากผมไว้ ว่าคุณไม่มีวันจะชนะ คุณสามารถล้มรัฐบาลได้แต่คุณล้มประชาชนไม่ได้เขาจะยืนมาลุกขึ้นมาต่อต้าน เพราะกลไกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่พวกคุณร่างมา องค์กรอิสระที่คุณตั้งกันมา คุณทำอย่างนั้นได้ แต่คุณทำประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า เราต้องให้กำลังใจ นายกยิ่งลักษณ์เวลานี้เนี่ยนะครับถูกไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไล่ต้อนทุกวัน เหมือนปีศาจ นะครับออกอิทธิฤทธิ์ถ้อยคำหยาบคาย เรียกอีทุกคำ ใช้คำร้ายกาจกล่าวหานายกรัฐมนตรี ขอให้นายกรัฐมนตรีได้มีกำลังใจ อย่าได้ไปไหวหวั่น กับสุเทพเทือกสุบรรณ มันบุกไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายกรัฐมนตรี ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่นั่น ไปหาประชาชนในพื้นที่ที่เขาให้การต้อนรับอยู่ทั่วทั้งประเทศ และเราก็เห็นได้ชัดเจน อย่างไรนายกยิ่งลักษณ์ ไปได้ในพื้นที่ประเทศไทย มากกว่าสุเทพเทือกสุบรรณอย่างแน่นอน สุเทพเนี่ยนะครับแค่ออกจากที่ชุมนุมก็ไม่กล้าแล้ว และเวลานี้นี่นะครับ หลังจากเดินจนหายบ้า ประกาศว่าต่อไปไม่เดินแล้วเรานึกว่ามันจะคลาน มันก็บอกว่าต่อไปนี้จะนั่งรถไป จะตามไปทุกที่ ผมถามสุเทพเทือกสุบรรณว่า ถ้านายกยิ่งลักษณ์เขาไปขอนแก่นเนี่ย พระนาท่านมึงจะตามไปไหมสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะว่าสุเทพเขารู้ว่า ในกรุงเทพมหานครข้าราชการเขาก็เกรงใจ ทำอะไรไม่ได้ เขาก็รู้ว่าสุเทพเส้นมันใหญ่ แขนมันคด ก็คิดว่ามันจะทำอะไรก็ได้ เพราะสุเทพเขาทำฝ่ายเดียว แต่พวกเรานั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า จะอย่างไรก็ตาม อย่าได้ไปวิตกอย่าได้ไปไหวหวั่น หลายคนบอกว่าเราจะแพ้หรือเปล่า เราไม่มีวันจะแพ้แต่ปัญหาว่าใครจะชิบหายกันบ้างเท่านั้นเอง เพราะว่าเวลานี้บ้านเมืองเรามันไม่ได้มีกติกากัน หลายคนมีความวิตกว่าถ้าวันนี้ศาลแพ่งวินิจฉัย ว่าพรกเป็นโมฆะ ว่ายังไง ไม่ต้องว่าอะไรครับ บ้านเมืองนี้ไม่มีอะไรจะสนุกเท่านี้อีกแล้ว สุเทพใช้ความรุนแรง ความตายเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่และพวกเดียวกัน ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ แสดงอาการเศร้าสร้อย แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เขาเห็นว่าถ้าความตายมันเกิดขึ้น แล้วคิดว่านี่จะได้รับชัยชนะ ผมบอกว่าไม่มีวัน เสื้อแดงเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้ฆ่าคนเสื้อแดงเป็นร้อย บาดเจ็บสองพัน ก็ไม่เห็นว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันยังหน้าด้านหน้าดำนั่งเป็นรองนายกบางคนนั่งเป็นนายกได้โดยไม่ได้สนใจใยดีทั้งนี้ แล้วนี่ความตายที่ได้รับการบันทึกชัดเจนนั้น ไม่มีเหตุผลอะไรที่นายกรัฐมนตรี เขาจะต้องไปแสดงความรับผิดชอบอะไร คือการแสดงความรับผิดชอบต้องแสดงกับคนที่มีความรับผิดชอบ แสดงให้กับคนชั่วที่ไม่มีความรับผิดชอบอย่างสุเทพเทือกสุบรรณนั้นไม่ควรจะแสดง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ห่วงระยะเวลาขนาดนี้นั้น เราเองต้องมีการเตรียมพร้อมกันทั้งประเทศ เขาบอกว่าคนเสื้อแดง อ่อนแอแล้ว ไม่มีพลังแล้ว ก็ขอให้พี่น้องได้เตรียมตัว เพื่อจะได้ลบคำสบประมาททั้งปวง เพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ คนที่อ่อนแอลงนั้น ก็คือกปปสของสุเทพเทือกสุบรรณ นัดชุมนุมใหญ่ ดูมาสิครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คนก็อยู่ในหลักพัน เต็มที่ก็ไม่เกินหมื่น มวลมหาประชาชนหกล้านแปดเลิกพูดไปละ เพราะว่าข้อเท็จจริงนั้น อารมณ์ของประชาชนเขาก็ถดถอย จากพฤติการของนายสุเทพ คนไทยนี่นะครับ ถ้าไม่มีใครความจำเสื่อมนั้น ทุกคนก็ต้องรู้กำพืชของสุเทพเทือกสุบรรณ ว่าตลอดเส้นทางทางการเมืองนั้น มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีบ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เลวเป็นเรื่องที่ชั่วทั้งนั้นทำดีได้ทุกตอนยกเว้นตอนตอนนอนหลับเท่านั้นเอง คือทำชั่วได้ทุกตอนนะครับทำดีได้ตอนเดียวคือตอนนอนหลับ เพราะว่าข้อเท็จจริงนั้น อย่างที่ผมได้บอกกับพี่น้องว่า ลำพังน้ำหน้าของสุเทพเทือกสุบรรณนั้น เขาไม่สามารถกระทำการได้ถึงขนาดนี้ แต่สุเทพ คือร่างทรงของอมาตยาธิปไตย เวลานี้ขนกันมาเต็มทีม น้ำหน้าอย่างสุเทพไปหยุดสองธนาคารนั้นไม่ได้หรอก ถ้าไม่ตัวอำมาตย์ใหญ่ไปสั่งการจริงไม่มีวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ องคาพยพต่างๆไม่ว่าข่าวโทรทัศน์ช่องฟรีทีวี หลายช่อง ได้รายงานข่าวอย่างเป็นอคติ ทุกเครือข่ายที่พยายามจะออกมากันนั้น ได้สำแดงพลังอย่างครบถ้วน แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าการเสนอประเด็นอะไรกับสังคมไทยนั้น ถ้ามันขาดซึ่งหลักประชาธิปไตยและความชอบธรรมนั้น ท้ายที่สุดประชาชนจะได้ ซึมซับและเมื่อรู้ตัวเขาได้หันหลังกลับ บัดนี้คนไทยที่เคยไปร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณจำนวนมากเขาหันหลังกลับ ผมจึงจะบอกไปยังเครือข่ายอมาตยา บอกไปยังหัวหน้าอมาตย์เฒ่าว่า ว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ย ท่านต้องการแบ่งประเทศไทยเป็นไทยเหนือไทยใต้ไทยอีสานน่ะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ย ท่านคิดว่าคนไทยเขาจะรับกับสุเทพเทือกสุบรรณได้ ให้สุเทพเทือกสุบรรณชนะนายกยิ่งลักษณ์ คนไทยทั้งแผ่นดินเขาจะรับได้ ถ้าเขารับไม่ได้เขาลุกขึ้นมาต่อสู้ กองทัพของประเทศไทยทุกกองทัพ จะฆ่าคนไทย ทั้งแผ่นดินได้ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า ให้คิดดีๆตายไปอย่าให้คนเขาสาปแช่ง หรือตายไปคนก็บอกว่าก่อนตายได้ทำความดีเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการจัดการสุเทพเสียเอง เพราะว่าปีศาจสุเทพมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอำมาตย์เฒ่าคนนี้เป็นคนบงการให้มา เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า เมื่ออำมาตย์ปั้นสุเทพขึ้นมา ก็เป็นหน้าที่ของอำมาตย์ ที่คุณจะต้องไปจัดการกับผีร้ายอย่างสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะว่าถ้าปล่อยไป ใช้องค์กรอิสระไปจัดการนายกยิ่งลักษณ์ให้สุเทพชนะ ทุกองค์กรเนี่ยนะครับ เข้ามาช่วยสุเทพเทือกสุบรรณ ให้สุเทพชนะ และประชาชนทั้งแผ่นดินเนี่ยนะครับเขาไม่ยอมรับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะภาคใต้ แล้วในภาคใต้ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับสุเทพเป็นจำนวนมาก แล้วทั่วทุกภูมิภาคคุณจะเอาหัวใจเขาไปไว้ที่ไหนอะอำมาตย์ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนว่า วันนี้แต่ละฝ่ายนี่สามารถที่มีเวลาคิดกันอยู่ เพราะถัดจากนี้ไปก็เริ่มจะตึง แล้วต้องคิดเหมือนกันว่า คนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยนั้น เขามีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึก อย่าให้เขาไม่มีทางเลือก เพราะว่าถ้าเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องสู้ และก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าเวลาสู้เนี่ยนะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นสู้ก็ต้องสู้ตายกันอย่างที่เคยสู้กันมา ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า ในวันเวลาแบบนี้ เราต้องยืนหยัดกันอย่างแข็งแรง ทั้งที่จริงเนี่ยนะครับ เราไม่ควรจะเหนื่อยกันอีกแล้ว แต่เราก็ต้องรู้ว่า บ้านเมืองนี้ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย เครือข่ายอำมาตย์ยังไม่ยอมสูญเสียอำนาจ นอกจากไม่สูญเสียอำนาจแล้ว ยังต้องการปล้นเอาอำนาจของประชาชน สิ่งที่พวกเราได้พร่ำพูดกันมาหลายปีนั้น มันก็มาที่จุดเดิมเหมือนเดิม มันมาตั้งแต่นี่นะครับตั้งแต่ สี่เก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าส องห้าสาม ห้าสิบเจ็ด ปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิม ผมก็เชื่อว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ เราก็ยังพูดเรื่องเดิมกันอีก ปัญหาไม่มีวันจะจบสิ้น อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เวลานี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าเราจะกลับเข้าไปสู่ถนนสายเดิม สมมติว่าไม่มีองค์กรอิสระเล่นงานขณะนี้ เราก็ต้องกลับไปถูกองค์กรอิสระเล่นงานในเวลาต่อมา เวลานี้เนี่ยนะครับอย่าไปมีความรู้สึกอะไรปปชจะเล่นงานนายกยิ่งลักษณ์กกตจะเล่นงานศาลรัฐธรรมนูญจะเล่นงานสวแต่งตั้งจะเล่นงาน ให้เขาทำเต็มที่ คุณจะกระทืบอะไรฝ่ายประชาธิปไตยทำเลย เพราะหลังจากคุณกระทืบเสร็จคุณต้องรู้ว่าฝ่ายประชาธิปไตยนั้นเขาจะเอาคืนบ้างแล้ว เพราะว่าที่เขาทนให้คุณทำเนี่ยนะครับ ความอายุติธรรมไม่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อายุติธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างที่ผมบอกว่าอย่าได้อธิบายว่าตัวเองมีความยุติธรรม ทั้งที่ตัวเองไม่มีความยุติธรรม บ้านเมืองมันไม่มีวันจะได้จบหรอกครับ ปัญหามันก็เกิดและคิดว่าเอากำลังมาปราบแล้วจะจบ มีที่ไหนในโลกที่เอากำลังมาปราบแล้วจะจบ แล้วคนไทยท้ายที่สุดใครกลัวใครกันบ้างอ่ะ เมื่อไล่กันจนตรอกก็ต้องสู้กัน เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่าได้มีความไหวหวั่น เมื่อวานนี้ นะครับเราเองก็แลเห็น ว่าอะไรเกิดขึ้น ความจริงเราก็เห็นมานานแล้ว สำคัญที่สุดคือหัวใจ หัวใจที่มันไม่ยอมจำนนระหว่างกันสรสนี่นะครับ ต้องเข้มแข็ง และอย่าได้ยอมจำนน แล้วต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจะได้มีหัวใจในการไปต่อสู้กับคนชั่ว ถ้าทุกอย่างนี่นะครับ แต่ละฝ่ายได้ยืนหยัดกันอย่างแข็งแรง ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยแล้วก็ให้ต่อสู้เดินหน้ากันไป ที่ผมพูดนั้นเพื่อจะบอกไปยังร้อยตำรวจเอกเฉลิม เอาใจตำรวจประกาศข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ให้เขาเดินทางไปต่อสู้ อย่าให้เขามีความหวั่นวิตก ว่าจะถูกดำเนินคดี และเขาจะถูกดำเนินคดี ดังนั้น ถ้าประกาศอย่างนี้ แล้วก็ยืนหยัด วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีความรู้สึก คือจะให้เขาไปถือพูดง่ายๆว่าเดินมือเปล่า ถือกระบอง ไปสู้กับระเบิดสู้กับปืนสงครามนั้น คนโง่ที่สุดก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ถ้าว่าอะไรที่มันผิดกฎหมาย การใช้อาวุธสงครามฆ่าเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ เราเองไม่ต้องไปขึ้นป้ายเขตกระสุนจริง เหมือนกับไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันหรอก แต่ว่าถ้ามีคนร้าย ใช้อาวุธสงครามยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาต้องมีสิทธิ์ที่จะวิสามัญคนร้าย และผอรสต้องประกาศว่าข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจะได้หัวใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้น ผมเองก็เสนออย่างมิตรว่าในหัวใจที่ตำรวจมีความท้อแท้ มีความสิ้นหวังเหตุการณ์เมื่อวานนี้เขาเจ็บปวด เขาจะลุกขึ้นมาได้ ผมไม่ใช่ยุร้อยตำรวจเอกดอกเตอรเฉลิม แต่คนเป็นผู้นำ ต้องยืนหยัด เมื่อเป็นผอสรต้องยืนหยัด นะครับว่าตัวเองต้องรับผิดชอบ และผมเชื่อว่าจะได้ใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะได้มีแรงใจแรงกายพร้อมจะออกมาต่อสู้กำจัดกบฏชั่วอย่างสุเทพเทือกสุบรรณ ในส่วนของพวกเราพี่น้องที่เคารพ พวกเรานัดวันไหนก็วันนั้น ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าระหว่างนี้ พี่น้องก็มากันที่นี่เราก็ได้สื่อสารกันมาไม่ได้ นะครับก็ดูตามภาพข่าวกันไปอย่างนี้นะครับเมื่อนัดหมายกันนั้น ก็จะได้รู้ว่าเราจะกระทำการกันอย่างไร เรารู้ว่าเวลาของเราตอนไหน เวลานี้รู้แต่เพียงว่าใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้าเต็มทีแล้ว เพราะว่านี่คือการต่อสู้ เพื่อชะตากรรม ของพี่น้องและประเทศไทยในวันข้างหน้า ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน นะครับมีความแข็งแกร่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย ให้มีแรงใจ ครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ รัฐบาลและประชาชนผู้รักประชาธิปไตย จะต้อง เชิดชู ให้การช่วยเหลือทุกอย่าง เพราะประเทศนี้เป็นหนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ที่เขารักนะครับ รักษาอำนาจของประชาชนเอาไว้ไม่ยอมให้สุเทพมันปล้น ด้วยการแลกด้วยชีวิตและอวัยวะนี่เป็นสิ่งที่คนไทยต้องปรบมือให้ต้องยกย่องเขา เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ระยะถัดจะไปจากนี้นั้น ขอให้พี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมพร้อม และผมเชื่อว่า เมื่อพวกเราเอาจริงกันนั้น เราก็จะได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านั้น เราไม่มีวันจะได้รับความพ่ายแพ้อย่างแน่นอนชัยชนะจะเป็นปลายทางที่เราเดินกันไปถึงและเราก็เชื่อมั่นเพราะเราต่อสู้กันมาแล้ว ตายเป็นร้อยบาดเจ็บสองพันเราก็ยังไม่ถอยบัดนี้กลับมาสู้ใหม่จะแข็งแรงยิ่งกว่าเดิม และก็ไม่ได้ไหวหวั่นประสบการณ์ที่ราชมังคลา เป็นประสบการณ์เดียวและจะไม่เกิดขึ้นในการชุมนุมครั้งต่อไป ผมเรียนกับพี่น้องว่าบทเรียนมีไว้แก้ไข ใครคิดว่าประชาชนออกมาจะฆ่าเหมือนผักปลา ก็จะได้รู้กันว่าถึงเวลามันจะเป็นเช่นนั้นจริงกันหรือไม่ แต่พวกเราก็มีความเชื่อมั่นว่า ถ้าพี่น้องมีความพร้อมเพรียงกันนั้น รอเพียงแค่สัญญาณ ว่าจะออกมาวันไหนเมื่อบอกว่ามากันวันไหน พี่น้องก็อย่าอยู่กันที่บ้านออกมากันเต็มทั้งแผ่นดินมาเพื่อปิดบัญชี เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจและให้พี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่เตรียมพร้อมกันต่อไปพบกันณัฐวุฒิเลย